วรรณกรรมแปลชิ้นเอกที่ตกทอดเป็นมรดกของชาติมาจนถึงทุกวันนี้หลายเรื่องล้วนเกิดจากพระราชดำริและพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ให้สร้างขึ้นไว้เพื่อประโยชน์สำหรับพระนครและอาณาราษฎร และด้วยพระอัจฉริยภาพพระปรีชาญาณอย่างลึกซึ้งด้านอักษรศาสตร์และรัฐศาสตร์จึงทรงเลือกวรรณกรรมของชาติต่างๆที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดี มาให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตมาร่วมกันแปลแล้วแต่งเป็นฉบับหลวงที่ดีพร้อมทั้งเนื้อเรื่องสำนวนความไพเราะฉันทลักษณ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองที่ทรงยกย่องว่าเป็นนิทานแฝงคติสอนใจซึ่งได้รับความนิยมนำมาพิมพ์ใหม่เช่นวรรณกรรมเปอร์เซียเรื่อง12เหลี่ยม เคยมีต้นฉบับแปลมาแต่ครั้งกรุงเก่า ทรงโปรดให้รวบรวมเป็นต้นฉบับเก็บไว้ใกล้พระองค์ตั้งแต่ปีแรกของการครองราชสมบัติ ทรงยกย่องว่าเป็นนิทานคติสอนใจให้ตั้งมั่นในศีลธรรมละความชั่ว สมัยต่อมามีผู้ประพันธ์ใหม่เป็นร้อยกรองตั้งชื่อว่านิทานอิหร่านราชธรรมและลิลิตอิหร่านราชธรรม เรื่องพระเจ้าราชาธิราชทำศึกกับพระเจ้าฝรั่งมังค้อง เป็นมหายุทธสงครามในพระราชพงศาวดารรามัญ แปลจากภาษารามัญเป็นภาษาไทย ซึ่งเคยมีผู้แปลถวายสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนั้นทรงสังเกตพบว่ายังมีความแปลกจากที่เคยทรงฟังมาแต่ก่อน จึงทรงโปรดให้เจ้าพระยาพระคลังหน เป็นหัวหน้าคณะเรียบเรียงขึ้นใหม่ เป็นคติธรรมบำรุงสติปัญญาไปภายภาคหน้า ในตอนปลายรัชกาลมีวรรณกรรมแปลจากพงศาวดารจีนเพิ่มขึ้นอีกสองเรื่องคือเรื่องไส้ฮั่นและเรื่องสามก๊ก เรื่องไส้ฮั่นทรงโปรดให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข หรือกรมพระราชวังหลังทรงอำนวยการแปลจากนิยายอิงประวัติศาสตร์ของจีนสมัยราชวงศ์ฮั่นชื่อว่าไส้ฮั่นทงซกเอี้ยนหงี แปลว่าประวัติศาสตร์ยุคไส้ฮั่นสำหรับสามัญชน ส่วนเรื่องสามก๊กเป็นวรรณคดีเอกของจีนเล่าเป็นนิทานนำมาแสดงงิ้วรู้จักกันแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังจนถึงสมัยราชวงศ์เหมิง ล่อกวนตงนักปราชญ์จีนชาวเมืองฮั่นจิ๋ว แต่งเป็นหนังสือขนาดยาวถึง120 ตอน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงโปรดให้เจ้าพระยาพระคลังหนแปลเป็นภาษาไทย ได้รับยกย่องว่าเป็นเสมือนตำราพิชัยสงครามฉบับสมบูรณ์ ประมวลสรรพวิชาทั้งกลศึกกลยุทธ์กลอุบาย และที่สำคัญคือการดูลักษณะของคนอย่างถ่องแท้ วรรณคดีที่พระองค์ทรงโปรดให้แปลเหล่านี้ ได้กลายมาเป็นเพชรน้ำเอกประดับวงวรรณคดีไทยสืบเนื่องมา นับเป็นพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช